กูฉีดสเปรย์อยู่ไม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 ่
โดนโดนจบจบ
ไม่ไม่กูกูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็น ขอยิงเธอหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าผมเป็นสลีป สลีปพี่อะไร sheriff เป็นตำรวจอีกแล้วมาเบื่อชีพหายเลยยิงคนสักคนหนึ่งไปอะไรวะ ผมเป็น sheriff อีกแล้วอ่ะ
ตามผม ผมวิ่งตามไปเรื่อยครับผมอยู่คนเดียวมันเหงาตอนแรกเห็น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 ฟองด้วยนะสีส้มอ่ะ
ฟ้องไหน
วิ่งตาม
ฟ้องเกมนี้
เกมนี้ไม่มีฟ้องอ่ะนะ
สีส้มอ่ะใคร
อยู่ อยู่กับ เอ่อก๊อตก๊อตอยู่อยู่กับอยู่กับอยู่กับไอ้ติ๊
อยู่กับกูเนี่ย
กูอยู่คนเดียวเด็
ถ้ามีคน
วิ่งตามกี้
ถ้ามีคนถ้ามีคนฆ่าผมมันจะ self report เว้ย impostor self report
อ๋อไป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 
ไปใคร
ถ้า impostor ฆ่าผม
skip skip skip
อ๋อ
skip skip
skip skip
ต้นคุณมันไม่มีมูลว่ะ
skip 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 skip
นั่นไงอู้ย
skip skip
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่เชื่อกูขอยิงหน่อย
self report ถ้าฆ่าผมมันจะ self report
กูขอยิงหน่อยกูอยากจับโจร skill พวกมึง
เห็นวิญญาณได้
อีกแล้ว
เอ้า
นี่ไงมันมีคน
ไอ้กดเห็นที่ไหนอ่ะ
ศพอยู่ตรงที่กดไฟ
ใครไปบ้างอะตรงนั้นนะ
เติ้ล
โหผมอยู่ตรงกลางนะครับ
เปิดเผยตัวตนอะแล้วฆาตกรมันก็เล็งมึงอะไรกัน
เต้นมันคุยกับมึงไม่ได้เต้นตายแล้ว
ก็ใช่ไง
ตายแล้ว
ใครเป็นนะกูว่าไอ้ก๊อตนะ
ชาตยานของผมนะ กูก็เฮียแล้วกูอยู่ด้วยกันสามคน
กูฉีดสเปรย์อยู่ไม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 ่
โดนโดนจบจบ
ไม่ไม่กูกูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็น
เพจมึงแหละ
ไม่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 
มึงเลยมึงมึงมึงนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยเพชรเป็นไอ้เหี้ยแสงเพชรเป็น ไอ้เหี้ยแสงเพชรเป็น
โวยบัวเลย
ไอ้เหี้ยแสงเพชรเป็นมึงเชื่อกูมึงเชื่อกู
ไปแล้ว
มึงเชื่อกู
โอ้โหกูบอก skill ไปแล้วเพชรถ้ามีคนถ้ามีคนฆ่าผมมันจะ self report เว้ย impostor self report
อะไรนะ
กูบอก skill ไปแล้วว่าถ้ามีคนฆ่ากูมันจะ self report ตัวเองว่ามันว่ามันเป็นคนฆ่าแล้วมันก็เป็นคน report ด้วย Canadian Goose อะ
อ๋อ
ไอ้เออแล้ววีวีฆ่ามันก็คือคน report
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ใครเข้าใจอันนั้นแต่ไอ้ตีมันจะเข้าใจแต่มันก็ไม่เข้าใจอย่างของแท้
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเหี้ยเลย
เออพี่เจียนนี่คือหน้าที่ของมัน เรียบร้อยเรียบร้อยโดนปาดเรียบร้อยพี่เจียนนี่แหละโดนแท้ๆคือว่ามันเขียวแท้บางตัว
มาแล้วมาแล้ว ขาขาแท้ขาแท้
มันฆ่าไม่ได้จะฆ่ายังไงเป็นเป็ดหรอก
ไม่อะเป็นหมอคือเฮ้ยฆ่าได้หรือเปล่า ฆ่าผิดตัวหรือเปล่า ขอร้องอะไรมึงกดที่เถอะ วันนี้
ฆ่าเหอะเออ เอ้า
เฮ้ยทำไมมิมเป็นเป็ดหลอกจริงด้วย
กูฆ่าใครก็ได้ใช่ไหม
โดน
มันคืออะไรวะ
มึงมึงมึงไม่มีสิทธิ์ฆ่าได้ยังไงล่ะ
เหมือนมันยิงอ่ะ
ตายในเรา
ถามว่านะมอมอมอปิ้ง
ไปโชคดีเจอกัน
สัตว์เอ้ย
มันฆ่าเป็ดปลอม
ผมว่านะ
สัตว์เอ้ย
มันฆ่าฆ่าบีบี้เหรอแสงจ้าฆ่าบีบี้
กูฆ่าผิดตัว
ฆ่าเพื่อนฆ่าเพื่อนเจอ
เข้ามาฆ่าเพื่อนฆ่าเพื่อนได้เลย
มิมอ่ะ
กูจะฆ่า
มิมอ่ะเป็นเป็ดปลอมเว้ยเป็นเป็ดปลอม
ใช่
ไอ้เหี้ยซ่อมไฟซ่อมไฟซ่อมไฟ
อะไรวะน่ะซ่อมตรงไหน
มันอยู่ไหนอะ
ซ่อมยังไง กด อาร์ รัวๆเฮ้ย เฮ้ย
แต่ว่า
มันยืน
ซ่อมไฟอยู่ครับ
หรือว่ามิมหรือว่ามิมยืนข้างเรา
ไอไอไอเต้นมันอยู่ฝั่งซ้ายผมอ่ะแล้วมันก็เลยไปไหนไม่รู้ของมัน
ผมบอกเลย
เอาเติ้ลตายเหรอ
ผมมีคำถามครับ
ไอเพชรไอเพชรเป็นคนดีผมเป็นคนดีไอเพชรเป็นคนดี
ผมมีคำถามครับ คนที่เดินผ่าน
เติ้ลกับฟ้องอะไปด้วยกันอ่ะ
ไม่ไม่คนที่เดินผ่านพวกกูไปสองคนหนึ่งอ่ะคือใคร
ไอ้เหี้ยเราก็จะบอกไหมล่ะเพชร
เออ ไอ้เหี้ย
มันมืดหมดนี่ไฟไฟมันดับอ่ะ
อ้าวกูเห็นไอ้เทียตียืน
มันดับมันมองไม่เห็นหมด
เห็นไอ้ตีลงมาใช่ไหมแล้วก็กูเห็นศพมันตายเพิ่งตายแบบพอดีเลยอ่ะแล้วมีคนขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ไฟมันดับไม่เหรอ
ไอ้เหี้ยกูก็
ไฟมันดับไอ้เพชร
มันเห็นพอดีไงมึงถามไอ้ตีได้
เออกูคือกูไม่รู้ว่าใครอ่ะแต่กูรู้แค่ว่ามันขึ้นเตือนกูเฮ้ยแล้วเพชรก็กด report
เออ skip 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 skip
จริง เกมนี้ดีมากทุกคน
ว้าวสาวเกมนี้มันดีว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้กกเป็นคนดีไอ้กกเป็นคนดีไปแล้วกกเป็นคนดี
ใครเป็นนัวใครเป็นนัว
ไม่เป็นไรเราจะพยุงความยุติธรรมให้ทุกคนเอง
ไอ้กกเป็นคนดีอ๋อนี่แล้วก็นี่แล้วก็อันนี้ <laughs> ไอ้พวกสมองลิงที่แท้ทู
ไอตี
อะไร
เอ้กูอยู่หลังมึงไอ้สัตว์
อะไรวะ
นั่นก็คือ
ชัดแล้วคุณติ
ก็คือคนที่เดินผ่านหน้ากูคือไอติใช่ไหม
ใช่ไอ้ติเป็น
ใช่กูชัวร์
ถ้าคุณยอมความ
แล้วกูเห็นแล้วกูเห็นมึงมึงปาดมึงปาดไอ้ไอ้ใครละคนนี่แหละไอ้เหี้ยมองไม่ชัด สีมันบั๊กด้วยอะกูเห็นกูเห็นสีมึงเป็นสีกูอะ
อืม
ใช่หรือเปล่าก๊อตใช่หรือเปล่าก๊อต
ถ้าคุณไม่ยอมรับตอนนี้ เจอที่สอนอครับ ให้ไปให้ปากคำด้วย
กูว่านะ
เหี้ยแล้ว
เอา
เป็นจ้า
โอเค กูว่าว่าวีวีเป็นชัวร์เลย วีวีเป็นชัวร์เลย เฮ้ย เป็นเปล่า
เขาให้ระเบิดนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โดนยิง
อ้าวใครยิงอ่ะ
มันยิง
ผม
นี่
ผมรู้ ผมบอกแล้ว
เข้าขมับเลย
ผม ผมบอกแล้วว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมไม่ตัดสินใจผิดอีกครั้งจาก Among Us เกมที่แล้ว
ยิงไปเลย
โอ้ยอยู่กันเยอะเลยอยู่อยู่กันเงี้ยแหละ
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ เนี่ยห้าหกคนนึงเนี่ยเป็นคนดีหมดเลย
ผมเป็นเป็ดกัญชา ผมเป็นเป็ดกัญชา ถ้าใคร
ผมเป็น
ถ้าใครฆ่าผมอ่ะมันจะ self report ทุกคนฟังผม
ผมเป็นเป็ดอันเนี้ย
ตายแสดงว่าคนนั้นฆ่าผมโอเคไหมเดี๋ยวผมจะ ถ้าผมตายปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาใหม่
ผม
ถ้าใคร ถ้าใคร ถ้าใครโหวตผม
ใครอยู่งานวัดไว้อะ
กูเป็นเป็ดปลอม
ถ้าใคร ถ้าใครโหวตผมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ถ้าใครโหวตผมแบบคนนั้นเป็นเอ้ยไม่ใช่ถ้าใคร report ผมแบบคนนั้นเป็นโอเคไหม
กูเป็นเป็ดปลอม
โอเคไหมผมเป็น Canadian Goose ผมเป็น Canadian Goose
กูเป็นเป็ดปลอม
ผมคนนั้นเป็นโอเคนะ เดี๋ยวผมจะไปตายให้พวกคุณโหวตพวกมันโอเคนะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
โอเคนะผมจะไปตายให้พวกคุณโหวตโอเค
ผมเป็นเป็ดปลอม
อะไรวะ ใครเข้าใจเมื่อกี้มัน
ไม่ก็คือถ้าถ้าไอ้เหี้ยกกมันมันโดนฆ่าคนที่โหวตก็คือคนที่ฆ่าไอ้กกเว้ย อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าวมึงอยู่กับกูเนี่ย
ใช่กูเป็นเป็ดเป็ดปลอมไหม
ไม่กูกูเป็นม็อบปิ้งว่ะ
ฮะ
อ้าวมึงอ้าวมึงเป็นเป็ดปลอมเหรอ
อ่ะ
เหี้ยทำไมกูต้องหนีมึงไอ้บ้า ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย คุณเป็นอะไรครับ
อะไรนะ ผมเหรอ
คุณแบบเออสองคนเนี่ยมีตำแหน่ง
ผมเป็นปัตุชนคนเป็ดธรรมดาครับ
PETCHER มี
อ๋อเหรอ
ไม่มี skill ไหม
ไม่มี
อะไรเลยครับ ผมเป็นปัตุชนเป็ดธรรมดา
กูก็ไม่มี skill กูเป็นเป็ดธรรมดา
เอ้ากูไม่เชื่อ
เอ้ากูเป็นเป็ดธรรมดาไอ้เติ้ลไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วมันจะสุ่มอะไรกูก็ไม่มี skill ว่าน่ะ
กูก็ไม่มี
ไม่มี skill ได้ยังไง
กูไม่มี
ไม่
กูไม่มี กูไม่มี กูไม่มีจริงๆไอ้เหี้ยดิมึงจะไปไหน กูไม่มีกูอยู่กับมึงตลอดเติ้ล
ต้องมีคนตายต้องมีคนตายคนนึง
เออ ไปกูเด้ ไหมไปกูไปกูเติ้ลอยู่ไหน เติ้ล
คือไปคือ อยู่ไหน
อ๋ออยู่เนี่ย มันแก้ไงวะ
เอ้าเปิดไง
อ๋อ
อยู่ตรงนี้เยอะๆวะนี่ไง
แก้ไงอ่ะ อ๋อ
กับระบบแก้ไขนี่ไง
อ้าว
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะเราสามารถตัดคนออกได้เลยนะ
เอาเราพูดไปนะ
เห็นเราเห็น เราเห็นทั้งคู่เลย
ใครค่ะ
เราเห็นสีส้มกับสีแดง
โอเคใช่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์สองคนนี้แหละ
เอาใครก่อนเอาใครก่อน
เอาใครก่อน
วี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 อยู่ตรงไหนก่อนเรายังไม่เห็นใครเลย
ฉันเอาใครก่อน
เอาน่ะ ประเมินค่าน้อยไป
อ่าประเมินค่าน้อยไป
ตอนนี้เมื่อกี้เราอยู่กันสามคนเว้ยมีมิมมีกูมีเพชเชอร์
เออ
แล้ววีวีสามารถระบุกันได้สองคน
ก็โหวตไปเลยแล้วกันไอ้ก็ก่อน
ตัวเดียว
ก็ก็ก่อน
สีส้มสีส้ม
ยังไม่เห็นใครเลย
กูไม่รู้กูไม่รู้
ก็ก่อนก็ก่อน
ไม่ใช่
สวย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 
เออดีมากทุกคน
กูยังไม่เห็นใครเลยพี่เห็นกูได้ไง
มันต้องสองฝั่งไม่ใช่หรอ
กดตรงไหนอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
โอเคโอเคกดกด
โอ้กากจริงกากจริง
เรียบร้อย
ไอเรียบร้อย
ซ่อมไม่เป็น
โอ้โหแล้วมันซ่อม
มันต้องกดสองฝั่งหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่มันมีข้างล่างอีกฝั่งหนึ่งที่กูกดอยู่
ไอ้
เรียบร้อยเลย
แล้วบอกไม่เป็นนี่อะไรไล่ฆ่ากูมันเกี้ยวเลย
ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ